มารวย ปะ เอาแล้ว เลยไปเลยไป เออ เลยไปเลยไป เร็ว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  รวยมารวยมารวยมา มารวยมารวยมารวยเร็ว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  ครับ มารวย มารวยเฮ็ดจังได รวยมารวยมารวยมา เร็วเร็ว ครับยามมื้อเช้าครับ <laughs> รวย มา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  เร็ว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 มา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  เอาแล้วเอาแล้วมารวย เป็นไดเป็นได มาพี่มาพี่ รวย เร็ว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  จังไดมารวย <laughs> ไปอาดลาดเลย <laughs> ครับเจอ เจอเจอมารวยว่าเอาเลย โอ้ยว่านี่ว่าอะไรจักมือเอาโลดเอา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 มาเร็วมาเร็ว อย่าลงไปหัน เอาเอาเข้าป่าไปเลยมารวย เส้นทางมีอยู่บ่ต้องไปย่านขนาดนั้นมาพี่ มาพี่มาพี่มาพี่เออเออ เฮ้ย ครับมาแล้วพอหน่อยเลยเอาเรื่อยไปใส่ต่อ ครับเดี๋ยว ขอมาเดียวครับ เอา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 มาเลยเอาเอา เรื่องยันเรื่องอยากมา เอามาจากไหนต่อเห็นง่วง เลยมา เร็ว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 มาพี่เอากลับอีกแล้ว ไอ้อาดลาดเลย โอ้ระยะนอนง่วงไป เลยมา มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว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  บอสู้ครับบอสู้ หมูกะไรเพราะหมู เอาเอาเอา แบ่งรับแบ่งสู่เอามาไว้มา มาแบบหางตกมาเลย โอ้ยเนาะ ครับมือนี้พามาข้าง ข้างป่าครับ บรรยากาศครับยามมื้อเช้าครับ มีงัวพร้อมครับ โจทย์มารวยเป็นสิบเลยแลดออกแลดเข้าจักสิมาจักสิบ่มาสุดท้ายมาครับ ตรงนี้มอง ไอ้กังฟูแม่นาโนเอียดตังมาเด้หม้องนี้ <laughs> ยามมื้อเช้าครับยามมื้อเช้าเปลี่ยนเส้นทางครับมื้อนี้ เอาเอารวยสิไปไส ลองเบิ่งลองเบิ่ง มารวยบอกว่าขอมาเล่นนำแหน่ว่า <laughs> เอา หากินหยังมาบ่เนาะ เลยเลย ครับ อันนี้สิเป็น ทุ่งนาครับ มารวยก็สิ ตวมเตรียมตวมเตรียมหานั่น เอาเอาเขาไปหยังเลย หาหนูบ่ลองมึงดู ลองเบิ่งลองเบิ่งเอาเอาเอาถอยหน้าถอย <laughs> บ่แม่นขอบสาครับบรรยากาศ ป่าต้นฤาษีครับ หม้องนี้หญ้างามครับ ครับพามารวยมาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับไปตั้งแต่ข้างสาครับ เมื่อนี้ลงมาทุ่งนาครับ มารวยบอก เออก็พาเปลี่ยนหม้องนะ <laughs> หมู่เพิ่นครับ ตัวนี้ เทิงงัวเทิง โจดหลายครับเอางัวเพิ่นครับเพิ่นเอามาล่ามครับ ด้วยบ่ออกห่างเลยย่างเลาะไปเลาะมาอยู่แถวนี้นะ <laughs> เข้าไปไกลบ่ได้ครับ ทางหุ่นเป็นสิบเลย <laughs> มื้อแรกครับพาลงมา <laughs> มารวยก็จักสิมาจักสิไปเอาจั่งใดต่อรวยออกห่างกันนะรวย <laughs> ย้านบ่ ครับย่างสำรวจครับ ปล่อยมันครับปล่อยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดต่อ เราก็พาลงมาครับมื้อแรกครับเอา สิมุดหาหยังน้อ ไปครับ พิสูจน์ครับว่าอิหยังแหน่อยู่แถวนี้ <laughs> ครับงัวครับ งัวก็เบิ่งมารวย เอามารวยบ่ไปไสเลยครับ ตีงคิงเลยมารวยมาหลายเป็นได้เลย เอาเอาเอาเออแตกมาบ่น้อยเลยบาดนี้ เต็มเลยทั้ง รุ่นน้อยรุ่นใหญ่เลย ครับมารวยบอกโอ้ยก็ขอเล่นนำแหน่ว่าซั่น <laughs> ไปแล้วไปแล้วออกอาการแล้วมารวย <laughs> สิไปไสล่ะรวยกลับบ่ <laughs> บ่ได้บอกยากมื้อนี้ เออเอาเอา สิไปไส กลับเอา ทางพู้นก็แม่นงัว ครับ โอ้ย ตีวงก็มาเลยอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ เลยเห็นได้ต่อ เลยบอก ซ่อมสถานการณ์ <laughs> บ่ตีงไปใส่เลยมือนี้ เฮ็ดได้เลย ฮะ ฟังได้ต่อ ว่าบ่ออกห่างเลยบัดนี้พาลงมาจังซี่ เลยบ่ติงคิงเลย <laughs> นั่งอย่างเดียว <laughs> บ่หน่อยเลยบัดนี้ ครับพาเรื่อย พาเรื่อยบ่อยู่แล้ว ครับโอ้ยดีแน่นอนก็ได้ รวยบอกกลับปะกลับ <laughs> รวยบอกอยู่บ่ได้แล้วรวยบอก โอ้ยจักว่าไปหยังเหมือนกันเลย <laughs> มามองอย่างของถนัดดีก็เดินไปแล้วครับป้าแล้วบอกดีบ่ได้บอกยากติ้วไปเลย ครับคือเก่าครับเส้นทางของเพิ่นครับเอาเอาเอา ลงไปอีกแล้ว เอาเอา เสี้ยนครับเสี้ยนแล้วบ่ญาติแล้ว เออเออเอาเอาเอา เออเอา เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิรอดบ่เบิ่ง โอ้โอ้โอ้ฝึกวิทยายุทธแน่นอนขนาด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลงอีกแล้วเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด เออเออโต เอาเอา โอ้แน่นอนแน่นอนของแท้ไปมาเลย ลองเบิ่งลองเบิ่งสิไปใส่ต่อบัดนี้ เออซ้อมจนชินแล้วเลย เลยบอกบ่ย้านแล้วเว้ย เลยบอกเออ เอาอีกแล้วพาบอก พามามองถนัดได้ไหมล่ะว่าจังดูทางเล่นเนี่ย <laughs> ว่างั้นหัวตอยออยู่ อุ้ยบ่ได้บอกยากว่าดิเอาลองเบิ่ง มามันมี คึกคักขนาด ว่างั้นหัวตอยออยู่ไปไสก็บ่ได้ พิสูจน์ครับพิสูจน์พิสูจน์เอาลองเบิ่งเอาเอา เออไหลไหลโอ้ลงทาลงไป <laughs> เอาแล้วเอาแล้วทาลงไป <laughs> เออไปใส่ตัว ครับบางหันภาพเปลี่ยนเส้นทางมามาด้วยบอกโอ้ยอึดอัดขนาด <laughs> ย่างก็บ่ได้ เออ ไปแล้วครับไปแล้วมองถนัดเพิ่นไปแล้ว เออ ไปแล้วไปได้ยังขึ้นมาอีกเนาะบัดเนาะ ฮะ ฮะ ลอยมาลอยมาลอยมา ครับ หลังจากคาบกันไปก็เล่นต่อครับ รวยรวย แล้วพี่เร็ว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  เดี๋ยวยังมากัดเล่นเนาะบัดเนาะ มารวย ครับ เป็ดเพิ่นครับ มื้อนี้ยังบ่ได้ปล่อยมันเช้าอยู่ครับหกโมงกว่าๆครับ ปลาบ่ค่อยบ่อนปานใดมื้อนี้ เสียงเป็ดครับเสียงเป็ด มารวยยังไงยินเสียงเป็ดรวย พี่มาพี่มาพี่เร็ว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  รวย เล่นอย่างเดียวครับ <laughs> ว่ากันตีขี้ก็ใส่กับว่าได้ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> น้ำเลิก <laughs> เอาลองดูลองดูอย่าหลุดหลุดหลุด <laughs> เฮ้ยเปียวเปียวนี่อย่างละหอยบ่ ฮะ หอยหยัง หอยหยังเลย หอยนะครับ เอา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  ครับ พิสูจน์ <laughs> อีหยังน้อในน้ำ <laughs> เลยซ้อมซ้อมซ้อม อีหยังเลย ฮะ อีหยัง นี่ครับมีเสียงไก่ตี เอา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  มาเลยหยังต่อกล้าบ่กล้าบ่ เออเออเออ บ่ลงบ่ลง หาหา หาหยังเนาะบ่เนาะ อย่าไปถึงเพิ่น มองเพิ่นไปสะดักป่าเพิ่นครับ เพิ่นบ่ให้ปลาข้ามมาฝั่งนี้ครับ แต่ว่าคันน้ำท่วมมันก็ไหลมาคือเก่าครับเพราะว่า มันเป็นหม้องติดต่อกันครับน้ำลงปลาคงสิลงมานำแหละครับ อันนี้ก็สิหลุดขึ้นมาพี่อยู่ครับ <laughs> มาเลยก็เปียกมอดยอดเลย <laughs> อย่าไปกิน รวย มาเลยพอหยัง อุ้ย เอาไปแล้ว โอ้ไข่เป็ด มาเลย <laughs> ไปเลยไข่เป็ดเพิ่นมาใส่เนาะบ่เนาะ กินเสย <laughs> โอ้กินไข่ดิบเลยมาเลย เสียงนกครับเสียงนก บรรยากาศยามมื้อเช้าครับ หม้องนี้ ถือว่าป่าบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่า มีเทิงนกเทิง มารวยพอของโปรด ได้ไข่ ไข่เป็ดเพิ่นมาไข่เหี้ยจั่งใดบุ กินดิบเสยเออ บำรุงบ่รวย ฮะ เลยว่า บำรุงร่างกายนะ ใช้พลังงานหลาย ครับโอ้ เสียงครับเสียงนก เสียงนก นกไข่นาครับ มาด้วยบ่สนกินไข่ดิบอย่างเดียว ได้มาไสบุ เอาแล้วเอาแล้ว เอามาดูเอาได้บ่ได้บ่เอาแล้วเอาแล้วฟุตบอล เฮ้ยมาพี่มาพี่มาพี่ เออเออเออได้ฟุตบอลลูกใหญ่เลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ขาดฟุตบอลครับ เอาเอาได้ของเล่นใหม่แล้วเอาพี่มาพี่มาพี่มาพี่เร็วเร็วเร็วไปใส่ต่อ มาพี่เอามาพี่เอามาพี่ รวย เอาแล้วได้ของเล่นใหม่เออฟุตบอลเฮียลงไปเอาบ่ได้ซ้ำ ครับได้ของเล่นใหม่ไปอาลาดเลย เออเออ ครับขอเอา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  เออเอาลองเบิ่ง ไปแล้วไปแล้ว ครับมาแล้วมาแล้วเอาขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ เอาเอาเอามาพี่มาพี่มาพี่รวย รวย มี เด็กของเล่นไม่ลืมเลยเอามาพี่เอาเอา เออไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับบ้านเลย ครับเอาน้ำมันเอาเอา เออ เอาเอาของเล่นไว้เป็น เอาเอามาบ่ บ่มา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วติดเขียวเลยเนาะ ลูกคุณ ครับเอาแล้วของเล่นใหม่เพิ่นครับ เอาเลยบ่ปล่อยเลย เอามาเร็วมาพี่มาพี่มาพี่ ครับ <laughs> เอาตกลงไปเอาเอายังห่วงฟุตบอลอยู่เอาลอง <laughs> ว่าธรรมดาแต่ดิฮะแต่ว่าเซียนเหรอครับ แต่ว่ามารวยตกดูเกิดตกสู่มือครับตกเป็นตกว่าบ่ยานแล้วมารวย เห็นได้เห็นได้ ได้ฟุตบอล เอาบ่เอาแล้วบ่ฟุตบอลแล้วไปอาลาดแล้ว ครับ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วได้ของเล่นครับเอาให้ไหนต่อเลย ฮะไปไปไปกลับบ้านห้องก่อนดิไปไปละไปละได้ฟุตบอลไปละ ทั้งเตะทั้ง <laughs> ทั้งข่าวเอาเอาเล่นกองไส้ต่อ ครับเพื่อนครับ มาฮอด กองทรายละเอาเล่นฟุตบอลครับ ครับเอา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 บ่ยอเอาทีมฟุตบอลได้ไปแล้ว ครับผม ลุงรัฐผ้าน้องมารวยครับออกยังมาเสาร์ครับหกโมงกว่าๆครับ ออกกำลังกายปกติครับ อ่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ